ลูกค้าคนแรกกับชุดกล่องหลัง คันที่ สอง ในไทยเลยก็ว่าได้กับกระแสตอบรับ SMT ชุดกล่องหลังแกน Touring Case
กล่องท้ายไม่เหมือนใครเลยครับ ตรงรุ่นนะครับ รู้สึกสวยมากครับ
วันนี้ลูกค้ามาไกลจากประชาอุทิศนำรถ Honda Forza สามร้อยห้าสิบ เข้ามาที่ Furii จัดชุดกล่องหลังแบบ full set สี่ชิ้นแบบจัดเต็มครบเซตตอนมาขับมาแบบโล่งๆค่ะกลับได้ชุดแต่งกล่องหลังพร้อมชุดกล่องข้างแบบหล่อๆเท่ๆกลับไปด้วยเลย คุณภาพเกินราคาจริงๆ กล่องข้างเข้ารูปกับชุด fairing เข้ากับตัวรถ มีไฟเลี้ยวในตัวกระพริบพร้อมไฟเลี้ยวของตัวรถ เสริมความทนทานแข็งแรงด้วย rack ท้ายที่หล่อและเคลือบมาแบบหนาพิเศษ และปิดท้ายด้วยกล่องหลังที่มีความจุถึง สี่สิบสาม ลิตร และตอบโจทย์สาย touring แบบสุดๆ แล้วก็เอาใจคนซ้อนมากๆเพราะว่านั่งสบาย มาพร้อมกับพนักพิง โดยทางร้านนะคะ ประกอบทุกชิ้นส่วนโดยช่างชำนาญการสำหรับรถแต่งสาย touring โดยเฉพาะเลยค่ะ เรามาฟังเสียงตอบรับจากลูกค้าหลังจากที่ลูกค้าได้เห็นรถของตัวเองว่ารู้สึกยังไงบ้าง
กล่องท้ายไม่เหมือนใครเลยครับ ตรงรุ่นนะครับ รู้สึกสวยมากครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมาเสริมหล่อให้กับเจ้าลูกชายเหมือนกับลูกค้าท่านนี้ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ Furiishop ได้เลยนะคะ